กูจะก้มหน้าลงไปต่ำมากเลยกูจะปุ๊บมองไปข้างล่างมากเลย เดี๋ยวลองดูรอบนี้เอาแค่หายใจกับออกไม่ปล่อยลมออกมานะครับ เก็บลมไว้แล้วก็ duck เอาเท่าที่เราทำได้ถ้ามันไหลไปได้ไกลก็ไปได้เลยนะครับ เอาลมยาวเอาลมยาวๆนะครับ